กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพันตำรวจเอก ยุทธกร วงเวียนสมาชิกวุฒิสภา ตามรายงานการศึกษาของ ท่านคณะกรรมาธิการ เพื่อเน้นรูปแบบการเสริมสร้างสังคมเข้มแข็งผมผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับที่ท่านนำเอาศิลปวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือ โดยใช้กรณีศึกษาของสุพรรณบุรี ผมอยากเสนอแนะเพิ่มเติมว่า ถ้าสังคมเราเข้มแข็ง ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นการเมืองทุกอย่าง จะราบรื่น ปัญหาอุปสรรคในเรื่อง ภัยคุกคามที่จะเกิดมาจากทั้งภายในและภายนอกประเทศก็จะเบาบางลง ผมเสนอแนะเพิ่มเติมว่าอยากให้ท่านศึกษา ไปครอบคลุมให้หลายๆพื้นที่ทุกภาค อย่างยกตัวอย่างแต่ละภาคก็จะมีความเด่นในด้านวัฒนธรรมต่างๆอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีหมอลำซึ่ง วัฒนธรรมหมอลำนี่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้ผู้ประกอบอาชีพมีรายได้ สร้างเนื้อสร้างตัวได้หลายคน นอกจากนั้นทาง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางจังหวัดก็ยังมีนวัตกรรมที่เด่นๆยกตัวอย่างสกลนครก็จะมีผ้าย้อมคราม หรือทางภาค ภาคใต้ก็ยังจะมี ศิลปวัฒนธรรมที่เด่นหลายอย่าง ก็ และข้อสำคัญผมอยากให้ทาง คณะกรรมการกรรมาธิการที่ศึกษา ต่อยอดให้ทาง ประสานไปทางภาครัฐต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางต่างจังหวัดก็จะมีวัฒนธรรมจังหวัด ท่องเที่ยว ในพื้นที่ต่างๆท่องเที่ยวกีฬาก็เพื่อจะได้ทำให้มีการบูรณาการทำให้ สิ่งที่ท่านศึกษาจะได้มีต่อยอดเพื่อความสำเร็จ ครอบคลุมทุกภาคครับผมครับ